สวัสดีครับผม มาครับ มากินบักม่วง มะม่วงสอ บักม่วงน้อย บักม่วงน้อยแล้วครับ ผมเอิ้นแต่บักม่วงน้อย กับ กะปิ กะปิหวานนะครับผม กะปิสด น้ำปลาหวานก็มีนะครับ ทุกมื้อกินง่ายนะผม อยู่ร้านนี้ก็ครับ ขายของ ลองซิมยังไงกะปิหวานมึงนะครับผม แซ่บบ่กะปิหวาน กินจั่งใดล่ะบัด มาครับผม คนใส่กันจั่งซี้ ม่วงสอ บักม่วงน้อย อืม อืม หวานฉ่ำ กลบความเปรี้ยวเลย อิหยังวะ น้ำปลาหวาน เอ้ย กะปิหวาน ของมันก็แซ่บเด้ครับผม ซื้อมาแบบสำเร็จเลยครับ บ่ต้องเฮ็ดเองครับ อืม กะปิหวานก็แซ่บ เดี๋ยวผมลองเบิ่งน้ำปลาหวานนะครับผม น้ำปลาหวาน ได้การนี้ครับ กะปิหวาน น้ำปลาหวาน เดี๋ยวผมลองแจ่วนี่ครับ แซ่บบ่ แต่ก็แบบกินกับน้ำปลาหวานครับ มะม่วงส้มๆ ครับผม โอ้ เอาอยู่เลยครับผม บักม่วงส้มๆเนี่ย เคลือบใส่หลายๆจั่งซี้ สดเลยครับ เอาอยู่ บ่ส้มแรงครับ ขนาดบักม่วงสอ บักม่วงน้อยนะเนี่ย อืม กลบความเปรี้ยวได้ดีครับโอเคครับ แซ่บแซ่บ ช่วงนี้ว่างลูกค้ามีกินได้ครับผม อืมขอทาเลย ราดแบบฉ่ำๆน้ำปลาหวาน ปลาหวานครึ่งหนึ่ง กะปิ กะปิหวาน ครึ่งหนึ่ง เสียบดีครับผม สดเลยครับวันนี้ มะม่วงส้มๆเอาอยู่ครับ อืม อืม ครับ ครับกลบความเปรี้ยวได้ดีครับ ซื้อมาสำเร็จนะครับบ่ได้เฮ็ดเองหรอกครับผมแซ่บคือกันครับ เนี่ย สดคำใหญ่ไปเลย ครับผม อืม มันใส่กุ้งนะครับตัวน้อย นี่เล็กกับนัวไปนำกันเลยครับ อืมมีกุ้งหน่อยๆ นี่เลยโอ้โอเคครับผม หอบใจหอบใจแล้วครับผสมครับแซ่บว่ะ มะม่วงน้อยแล้วมะม่วงน้อย มะม่วงน้อยมะม่วงสอ มะม่วงน้อยนะครับ มะม่วงน้อยสมบ่ครับเด้นี่ครับเนี่ย แต่ว่ากินกับพริกน้ำปลาเนี่ย บ่สมปานใดครับ ได้ครับได้ได้ สดคำใหญ่ก็ได้ครับผม โอ้ เข้าท่าครับเข้าท่าเข้าท่า ครับผม ราดฉ่ำๆสดคำใหญ่เลยครับผม เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับผม ม่วนอ่ะอ๋อ อืม อืม แซ่บแซ่บผสมครับ ขอท่าขอท่าครับผม หยอดใส่ครับหยอดใส่ เสียบของเพิ่นนี่ครับผม กินแบบคำใหญ่ๆแบบบ่ต้องย้านส้มย้านเปรี้ยวครับ เข้าท่าเด้อ หอมเจียวกระเทียมนำครับ เออเจียวหอม หอม มีกุ้งน้อยนำครับ เพิ่นกินคักปานนี้เด้อครับนี่แต่เก่าผมก็ กินกับแจ่วปลาแดกบ้านๆนะครับผม สีกปลาแดกตอนแซ่บ แต่นี่มาลองแบบนี้เบิ่งครับแบบนี้ก็โอ้เข้าท่าดีเด้อครับ พริกน้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานกับกะปิหวาน ครับผมสดคำใหญ่ๆเลยครับ อืม เดี๋ยวหยังเดี๋ยวนี่ กะปิสด เดี๋ยวลองมึงครับผม กะปิสด ใส่ไปหนึ่ง กะปิสดลงมัน ลองมึงอันนี้ สองอันก็แซ่บแล้วครับ กลบความส้มได้ดีครับสองอัน กะปิหวานกับน้ำปลาหวาน กลบเกลื่อนความส้มดีครับเมื่อกี้สองอันเนี่ย มาลองอัน กะปิสดนะครับเนี่ย ใส่คำใหญ่กันครับ กะปิสด มะม่วงน้อยมะม่วงกำลังออกหลายครับช่วงนี้ฤดูมะม่วงเลยครับ กำลังออกดอกออกหน่วย ครับผม ตัวนี้จะเผ็ดจักหน่อยครับ แต่ว่าความสมยังสู้ได้ครับแต่ว่านี่สองตัวนี้ แซ่บกว่านะครับผมส้มนี่ สู้ได้ อันนี้กินกับนี่ยังส้มอยู่นะครับผม ผมมาสองตัวนี้ครับ น้ำปลาหวานกับปีหวาน แซ่บครับผมแซ่บแซ่บเอา หอบลงไป ใส่ครับเนี่ย กินอีกครับ โอ้กินดีเว้ยมะม่วงนี่มื้อนี้ คนเข้ากันนะผม มาครับคำนี้ก็พอแล้วครับผม คำนี้ก็พอแล้วคำนี้เอา ครับผม กินพ่อหอมปากหอมคอพ่ออยากหายอยากนะครับผมมาครับ คำใหญ่ๆ โอ้ คำใหญ่ไรกันเลยมาครับ อืม อืม ครับ ครับครับ อืมมา มาให้กินดูอืม ก่อน อ่ะครับผม พอครับกินเบิดหลายแล้ว คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม มากินบักม่วงสอ ม่วงน้อยให้เบิ่งนะครับ แซ่บครับฤดูกาลบักม่วงแล้วม่วงน้อยกำลังขึ้นหลายกำลังออกดอกออกหน่วย น้ำพริกก็แซ่บครับผม อืม มีกุ้งหน่อยนำ ครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณรับชมและติดตามชมครับผม มื้อนี้ก็อยู่ร้านคือเก่าครับขายของคือเก่าครับผม ครับผมขอบคุณที่รับชมติดตามชมครับผมสวัสดีครับ แซ่บ